สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวเย็น เมื่อคืนมีฝนตกตลอดทั้งคืน เราลุ้นอยู่ค่ะว่าฝนจะตกหนักมากหรือเปล่า จะส่งผลให้ปริมาณน้ำที่สะพานเสรีประชาธิปไตยเพิ่มขึ้นมากหรือไม่นะคะ วันนี้มาดูปริมาณน้ำฝนในเช้านี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะคะ อยู่ในเกณฑ์ฝนตกปานกลางนะคะ สำหรับเช้านี้นะคะ แม่น้ำมูลที่สะพานเสรีประชาธิปไตยเวลาตีห้านะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เมตร ทะลุปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไป ห้าสิบสาม เซนติเมตร แล้วก็ย้ำนะคะ เวลาตีห้าจากเวลาเดียวกันของเมื่อวานนี้แม่น้ำมูลเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งเซนติเมตรนะคะ สำหรับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าจะมีฝนตกลมแรงนะคะ มีโอกาสที่ฝนจะตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานี เรามาลุ้นกันค่ะว่าปริมาณน้ำในจังหวัดอุบลราชธานี จะเริ่มลดลงหรือจะเพิ่มขึ้นเพราะปริมาณฝนหรือน้ำจากทางอื่นที่ไหลมาสมทบนะคะ เรายังคงติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อวานนี้เครือข่ายเกษตรกรกินสบายใจได้เปิดห้องซูมนะคะ ถามข่าวน้ำท่วม จากพี่น้องเกษตรกรหลากหลายกลุ่มค่ะ มีคนเข้าร่วมประชุมอยู่ในห้องซูมนี้ประมาณ สามสิบ กว่าคน สิ่งที่เราคุยกันเมื่อวานนี้มันนอกเหนือจากการช่วยเหลือเฉพาะกิจ ช่วยเหลือในช่วงที่เราเดือดร้อนแล้ว แต่เรามองถึงการฟื้นฟูเพื่อให้เรากลับมามีอาหารหลังน้ำลด รวมทั้งเรื่องของการเพิ่มรายได้หลังจากนี้นะคะ ซึ่งหลายๆพื้นที่นะคะได้เข้ามาอัปเดต ว่าประสบความทุกข์ยากอย่างไร เจอปัญหาอย่างไร มีความน่าสนใจกันพอสมควร เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจารย์พันนีเสมอภาคยังได้ประมวลสถานการณ์ให้เราฟังว่าสิ่งที่มาซ้ำเติมเราในปีนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องของ ภาวะน้ำท่วม ที่ห่างจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพียงไม่กี่ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ เราก็เจอภาวะโควิด แล้วหลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเชื่อไหมคะ เราเจอสภาพอากาศแปรปรวนแล้วสิ่งที่ทำให้เราหมดไปมากกว่านั้นก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราสำรองไว้ เราเริ่มใช้ไปแล้วตั้งแต่ต้นปี ด้วยการทำนาประมาณ สองถึงสาม รอบ ปีนี้ทำให้เราไม่มีเมล็ดพันธุ์ที่จะสำรอง รวมทั้งจะไม่มีข้าวกินด้วย เราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะรับมือเรื่องนี้กันยังไง
โดยระบบการผลิตเนี่ยมันเสียหายส่วนหนึ่งก็คือพืชที่ทนไม่ได้อยู่แล้วเนาะอันที่สองพอผลผลิตที่ยังอยู่เนี่ยการเดินทางไปตลาดก็ยาก อันที่สามส่งผลถึงระบบตลาดเนาะพอผลผลิตลดเนี่ยมันก็ ก็ก็ไปด้วยเหมือนกันตลาดออร์แกนิก แล้วก็ อีกที่สำคัญก็คือเรื่องความหลากหลาย เรื่องการสูญพันธุ์ แล้วหลายคนบอกคุณมีบทเรียนแล้วทำไมสต็อกเมล็ดพันธุ์ไม่ได้เนี่ยปีนี้เฉพาะเรื่องการแปรปรวนแล้งท่วมเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์ไปหลายรอบเนาะบางคนใช้เมล็ดพันธุ์สามรอบ อันนี้แล้วก็เม็ดพันธุ์ที่ที่ ที่สต็อกไว้ส่วนใหญ่มันต้องสต็อกด้วยการปลูกนะคะ ก็ มันก็ไปกับสายน้ำในพื้นที่ที่หนักๆก็ก็ประมาณนี้
มีหลายข้อเสนอแนะที่น่าสนใจค่ะ ทั้งเรื่องของการสื่อสารย้ำเป้าหมายเราว่าสิ่งที่เราต้องช่วยกัน หลังจากนี้คือการฟื้นฟูในไร่นาให้กลับมามีคลังอาหารอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ รวมถึงแผนของการสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้น สิ่งที่เราจะทำก็คือเรื่องผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ ตอนนี้ขอให้สมาชิกเกษตรกรเราที่ ต้องการเมล็ดพันธุ์ ต้องการเพาะปลูกข้าวนาปรัง หรือต้องการฟื้นฟูแปลงเกษตรหลังน้ำท่วมเนี่ยได้แจ้งความประสงค์มาว่า เรามีอะไรบ้างที่เราจะต้อง อยู่ในแผนเพาะปลูกหลังจากนี้ เราจะรวบรวมเมล็ดพันธุ์จากเครือข่าย เพื่อที่จะสนับสนุนให้สมาชิก ให้สมาชิกสามารถที่จะกลับไปเพาะปลูกให้มีอาหารกินได้ในอีกปีนี้ ส่วนแนวทางการรับมือระยะยาว เรามองเรื่องของการทำความรู้จักลุ่มน้ำทั้งหมด ระบบนิเวศทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อจัดทำข้อมูล นำข้อมูลดังกล่าวมาเชื่อมต่อกันให้มันเกิดแผนการช่วยเหลือ แผนการรับมือ ในระหว่างเครือข่ายพื้นที่ต่างๆ เพราะว่าในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ได้ท่วมทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มีบางพื้นที่ที่เป็นนาโคกนาดอน ยังมีข้าวกินในปีนี้ เราจะช่วยเหลือพื้นที่ที่อยู่นาลุ่ม นาต่ำได้ยังไง นอกจากนี้นะคะ เรายังต้องมีข้อมูล ทั้งข้อมูลในระดับพื้นที่ของเราเอง ข้อมูลในระดับภาค และข้อมูลส่วนกลางของส่วนราชการ ที่จะนำมาเพื่อที่จะบูรณาการและก็วิเคราะห์ ทำแนวทางการรับมือในเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วสุดท้ายเราจะต้องจัดทำพิมพ์เขียวหรือว่าโรดแมพเพื่อที่จะให้จังหวัดอุบลราชธานี สามารถที่จะรับมือกับปัญหานี้ได้ในปีต่อๆไป เพราะเราเชื่อว่า ไม่ใช่แค่ปีนี้ที่เราจะเจอความยากลำบากนี้ ภัยพิบัติมีความถี่และรุนแรงมากขึ้น ไม่แน่ใจนะคะ ในปีถัดไปหรืออีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า เราอาจจะเจอภัยในรูปแบบเดียวกันก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะร่วมมือกับหลายภาคส่วน จัดทำโรดแมพที่จะรับมือกับเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม ก็จะทำให้เราสามารถรับมือกับภัยน้ำท่วมได้อย่างไม่ยากลำบากเกินไปค่ะ
ว่าถ้าข้อเสนอระยะยาวเราต้องมานั่งคุยจริงๆเพื่อให้มันเห็นปัญหาจริงๆแล้วนำไปสู่โรดแมพที่หรือแม้แต่ออกแบบความร่วมมือเนี่ยก็คือข้อเสนอของสุพินดีมากก็คือมันต้องเป็นแบบนี้นิเวศที่พอสต็อกพันธุ์เผื่อเพื่อนได้ก็ต้องสต็อกพันธุ์มันต้องมีนิเวศที่สูงที่ยังเหลือสูงอยู่คิดว่ายังไงไม่ท่วมแน่ๆเป็นที่ที่สต็อกเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ของพวกเรายังต้องปลูกเพราะว่าถ้าถ้าไม่ปลูกเนี่ยเราก็เก็บเก็บไว้ไม่ได้นานเพราะยังไม่มีระบบเก็บแล้วก็การงอกที่ดีเพราะส่วนหนึ่งต้องปลูกส่วนสองในเชิงนโยบายอาจจะต้องมีที่เก็บเมล็ดพันธุ์ที่ ที่ เอ่อถ้าฟิลิปปินส์เนาะ เขาจะทำเหมือนหอสูงขึ้นไปเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้อย่างเงี้ยอีกประเทศหนึ่งจำไม่ได้จำได้แต่ฟิลิปปินส์ก็คือ ชุมชนเราจะต้องถึงขนาดไหนยังไงระยะยาวต้องมาคุยกันจริงจังนะคะแต่ถ้าดูประเมินความความความเสียหายเนี่ยก็คือ ปีนี้เหมือนเหมือนมันก็ยังยังหนักกันเยอะถือว่าหนักเลยล่ะค่ะปีนี้หนักหนักมากแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ที่เรามาประชุมกันวันก่อนคือ เขาก็สะท้อนว่า คือปกติเนี่ยเขา คือน้ำมันมาถ้าดูรอบเนาะมันหลายปีมันฟื้นฟูชีวิตได้แต่เที่ยวนี้หกสองที่ที่ย้ำก็คือหกสองกำลังจะฟื้นฟูเนาะหลายคนเพิ่งทำโคกหนองนาเพื่อจะให้ที่โคกอ่ะเป็นที่เก็บเม็ดพันธุ์ด้วยใช่ไหมก็คือ เอ่อ กำลังจะเริ่มกำลังจะงามก็มาท่วมหมดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาเจอโควิดด้วยเนาะจากโควิดเนี่ยมันก็ หกห้ามาเจอเลยมันฟื้นฟูสภาพไม่ทันในการท่วมครั้งก่อนๆเนี่ยมันยังมีระยะเวลาแปดปีขึ้นไปอย่างที่ที่ว่านะคะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วปีนี้มันแปรปรวนภายในปีด้วยสัมพันธ์กับสภาพอากาศตั้งแต่ หนาวหนักมาร้อนหนักแล้วก็มาฝนตกไม่เป็นจังหวะมาตั้งแต่ต้นเมษาอย่างนี้แล้วก็มาแล้งช่วงพฤษภามิถุนามิถุนาแล้งมาจนถึงครึ่งกรกฎาทำให้คนต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวบางคนสองสามรอบด้วยในปีนี้เพราะฉะนั้นก็คือ ภาวะการแปรปรวนแบบนี้ก็จะหนักขึ้นเราก็ต้องหาวิธีที่ ที่คุยกันให้ให้ชัดเจนเนาะถ้าระยะยาวตั้งแต่อันที่หนึ่งระบบข้อมูลที่ คุณสามัคคีบอกก็ดีก็คือมันเหมือนว่าเราต้องช่วยตัวเองตั้งแต่ค้นหาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลจริงหาแหล่งข้อมูลที่เราจะเชื่อถือได้แล้วก็มันพึ่งตัวเองเรื่องข้อมูล แล้วก็การวิเคราะห์การที่จะจัดการเนี่ยมันเหมือนว่าระบบข้อมูลตรงนี้เนี่ยการเตือนภัยการอะไรต่างๆเนี่ยเขา ถ้าชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้แล้วต้องพึ่งตัวเองคนที่พอพึ่งตัวเองได้ก็ ก็ยังวิเคราะห์ข้อมูลจากหลายแหล่งก็ยัง เตือนตัวเองหนักถ้าถ้าไอ้ลำบากอยู่ในในเวลาที่มันคำนวณความเร็วแล้วก็ความแรงไม่ได้อันที่หนึ่งก็คือเรื่องระบบข้อมูล อันที่สองต้องสำรวจไอ้พื้นที่ทั้งนิเวศอย่างจริงจังมันจะได้ไปสัมพันธ์กับที่คุณ สุพินเสนอด้วยเนาะแล้วก็ ไอ เราจะวางแผนแก้ปัญหาระยะยาวเวลาเกิดขึ้นเนี่ยช่วยกันแบบฉุกเฉินยังไง ช่วยกันแบบฟื้นฟูหลังน้ำลดยังไงสำหรับพื้นที่ที่แล้วก็ระยะยาวที่ที่เราจะจะแก้ปัญหาได้อย่างเช่นยกตัวอย่างพื้นที่เราเรามองแล้วว่า เอ๊ะ มันก็คำนวณระยะเวลาไม่ได้เหมือนกันที่จะทำให้พืชที่ทนน้ำให้มันโตก่อนที่ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องโตก่อนที่น้ำจะมาท่วมไม่งั้นต้องทำแบบไหนหรืออาคารมันต้องเออเริ่มเตรียมแพไว้พอมันมาให้มันลอยขึ้นไหม
ส่งท้ายกันด้วยสองคลิปนะคะ คลิปแรกเป็นคลิปจากอาจารย์ศรีสุดาทองคำหอนะคะ จากบ้านคูเมือง น้ำท่วมนาข้าวอินทรีย์อาจารย์นะคะ อาจารย์ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ พื้นที่บ้านคูเมือง ขอรายงานสภาพหลังจากที่น้ำท่วมแล้วน้ำลดนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่นานางศรีสุดาทองคำห่อนะคะ อตอนนี้ต้นข้าวไม่เหลือนะคะ พื้นที่ก็ มีแต่ น้ำที่ลดลงแล้วก็ต้นหญ้าที่แห้งตายนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทำนาอินทรีย์แต่ด้วย เจอภัยพิบัติในเรื่องของน้ำท่วมนะคะ ตอนนี้น้ำลดก็เหลือแต่ ตอหญ้าที่ยังมีสภาพแดงเหลืองๆนะคะ
และพ่อพุ่มวงเย็นนะคะ คนนาโคกนาสูงแต่ไม่ถูกน้ำท่วม ได้ส่งบทเพลงให้กำลังใจคนถูกน้ำท่วม เครือข่ายเกษตรกรกินสบายใจทุกท่านนะคะ เยี่ยมยามถามข่าวให้กำลังใจกันค่ะ
สำหรับมื้อนี้พ่อพุ่มก็เกี่ยว เข้าอีกมื้อหนึงมื้อนี้ก็มีสมาชิกมาเกี่ยวซอยพอนั่นแล้วก็ อ่าพ่อพ้นเนาะมาเกี่ยวซอยนี่นะครับ ก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ ประสบภัยน้ำท่วมน้ำมื้อนี้ก็สิเป็นกำลังใจให้ในเรื่องเสียงเพลงนะครับเนาะ อ่าให้กำลังใจให้ฟังเพลงน้ำท่วมแน่นมาจากไหนเนาะน้ำนี่เนาะนะครับ ก็อูกลางน้ำก็ได้
ลมหนาวมันยังมีน้ำท่วมอยู่เลย
ครับยังมีน้ำอยู่นะครับ จากมาจังใด ไหลมาโหมกันจนล้นท่วมอีกแล้วนอเมืองอุบลข่าวดังจนจนเกิดอุทกภัย
โอ้เสียงดี
ฝนตกจากฟ้า พอปานว่าบ่มีมองไปท่วมนาท่วมบ้านท่วมหอดหัวใจ จนได้นั่งไห้นอผู้ลางคน น้ำท่วมบ้านไผ่ ไหลมาสารคามร้อยเอ็ด เข้ายโส ธรเสร็จ รอฟังข่าวบ่ทันดน สุดท้ายปลายทางรับน้ำเต็มเต็มคือเมืองอุบลจากน้ำป่าน้ำฝนสุดจะทนซ้ำใจ ด
น้ำใจีก็หลายอีหลอก
<laughs> คนถามข่าว ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย น้ำท่วมฮอดใจ อยู่จังไหนกันน้อตอนนี้ สู้เด้อสู้เด้อ กำลังใจจากน้องจากพี่ นี่จะแม่นแสนดีไกลไกลปานใด ก็มา น้ำจดฟ้า เขาในนาเสียหายกาดเกลื่อน น้ำท่วมเฮือน มองไปเห็นแค่หลังคา แต่ว่าน้ำใจ คนไทยยังมีมากกว่า หลั่งไหลกันมา ซับน้ำตาให้คน อุบล
อย่าลืมนะคะ สมาชิกเครือข่ายเกษตรกรกินสบายใจและเกษตรกรหลายๆท่านที่สนใจเรื่องเมล็ดพันธุ์ สนใจการฟื้นฟูระบบในแปลง สนใจการเพาะปลูกอาหารหลังน้ำลด สามารถที่จะแจ้งความจำนงมาที่เพจกินสบายใจนะคะ ว่าท่านต้องการพืชพันธุ์ชนิดใดบ้าง เราจะจัดทำผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ เพื่อสนับสนุนเครือข่ายภายในให้มีคลังอาหารกลับมาอุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้งมาติดตามการรายงานข่าวจากเครือข่ายเกษตรกรได้ใหม่ในโอกาสต่อไป